วันนี้เรามาย้ายบ่อปลาดุกไปบ่อใหม่กันดีกว่าครับ สิ้นสุดการอนุบาลแล้วครับ อันนี้นะครับกระชังปลาที่เราเอาลูกปลามาปล่อยนะครับ อันนี้เป็นปลาทับทิมกับปลาขาวนะครับ ซึ่งน้ำเข้าท่อจนท่วมท่อตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ระดับน้ำมันสูงกว่า กระชังก็จริงก็ตั้งใจให้เขาอยู่ในสระเลยฮะแต่ว่าอยากจะอนุบาลให้เขาโตเพื่อรอดปลอดภัยจากปลาช่อนใหญ่ๆนะครับ ส่วนบ่อโน้นจะเป็นบ่อปลาดุกครับ กระชังปลาดุกครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะฮะ ได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วครับ ตัวโตมากเลยครับ ตัวยาวมากแล้ว ผมไม่อยากจะปล่อยในสระใหญ่นี้นะครับ เพราะว่ามันจับกินยากหรือไม่จับขายยากนะครับ ผมจะเอาไปปล่อยในคลองไส้ไก่นะครับ วันนี้แหละ เดี๋ยวดูนะครับ เยอะมากครับ10 กว่าวันนะครับ ตัวยาวเป็นคืบเลยนะฮะ เดี๋ยวจะย้ายกัน เดี๋ยวลงไปย้ายปลาดุก ไปไว้ที่คลองไส้ไก่นะครับ ตอนนี้คลองไส้ไก่นิ่งแล้วครับสำเร็จ เรียบร้อยไม่มีการรื้ออีกแล้วนะครับกำลังเติมน้ำอยู่นะครับ คลองไส้ไก่เป็นการบริหารจัดการปลาที่ง่ายนะฮะเลี้ยงพอเลี้ยงโตแล้วเราก็จับ บริโภคจับขาย นะครับ จับง่ายครับ ถ้าอยู่ในบ่อใหญ่อย่างนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวแน่นอน จับยากครับ อันนี้คือจับปลาออกจากกระชังแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนจับปลาในกระชังนะครับ ได้ประมาณเกือบเต็มถังสีใบนี้ฮะเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย ที่คลองไส้ไก่นะครับ แก้ไขคลองไส้ไก่ใหม่นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำความลึกน่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะครับ น้ำเข้า ใสจะเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆปล่อยน้ำเข้าทีละบ่อทีละบ่อไปนะครับ ทีละคลองไป เดี๋ยว ปล่อยปลาดุกไป เนี่ยฮะลูกปลาดุก เอามาเลี้ยงในกระชังได้10 กว่าวันนะครับเอามาปล่อยในคลองไส้ไก่ให้หมดครับ ในบริเวณนี้คลองไส้ไก่ทั้งหมดนี้หรือว่านาแปลงน้อยตรงนี้ฮะสามารถเลี้ยงได้เป็น ผมว่าเป็นตันได้เนี่ย <laughs> ทั้งหมดนะครับ เลี้ยงปลาดุกอย่างเดียว <laughs> เวลาหาพ่อค้ามาซื้อถ้าบอกว่าเป็นตันเนี่ยเขาคงมาง่ายกว่า มีอยู่10 โลเนี่ยเขาคงไม่มาครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยว ตรงนี้น่าจะได้ถึง400-500 ตัวมั้งที่เหลือที่เราตักมาได้นะครับ เพราะว่าที่เหลือมันลงสระไปหมดแล้ว เราน่าจะ หามาเพิ่มนะครับให้มันสมดุลกับ พื้นที่ของเรานะครับ สนุกสนานการเกษตรกับพ่อเตวันนี้ต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามและให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ